ดงแล้วก็ร้องเพลงด้วยและที่สำคัญกับ B Musical นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการฝึกฝึกซ้อมแล้วก็รวมถึงการแสดงในวันนี้นะคะต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะแล้วก็รวมถึงกับการบรรเลงดนตรีเพราะๆนะคะ จากคณะอาจารย์เม้งปอปลานะคะต้องขอบพระคุณเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็มีสิงโตนะคะวันนี้ แล้วก็รวมถึงองค์เทพยามังกรนะคะได้มาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยนั่นเองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับการแสดงของเรานี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นการแสดงสุดยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้มีเพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะการแสดงนี้ค่ะเราก็จะมีการแสดงให้กับทุกท่านสามารถรับชมกันได้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวแล้วก็รวมถึงยังมีการแสดงอื่นๆอีกมากมายนะคะให้ท่านสามารถเสริมอำนาจบารมีความเป็นสิริ ตุ้มแช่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 อ่า มีกล้องอีกมีกล้องอีกนะคะวิดีโออีกใช่ไหมคะอ่าวิดีโออีกนะคะหนึ่งสองสามขยับได้จ้า วู้ เย้ดุกดิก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 โอเคอ่ะอีกหนึ่งกล้องอีกหนึ่งกล้องจ้าวิดีโอเหมือนกันนะคะหนึ่งสองสามเย้ ดุกดิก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 โอเค อ่ะต่อไปนะคะมีอีกไหมคะมีกล้องแฟนๆแล้วกันจากตอนนี้นะคะคุณมีคุณ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับก็เมื่อกี้ก็พูดผิดเยอะอยู่แต่ก็อาจจะไม่รู้
เก่งเก่งเลยเก่งมากเก่งมาก
แต่ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้ใช่เหมือนแบบทุกอย่างเป๊ะตามสคริปต์แล้วทุกคนเนาะ
<laughs> อ๋อ ครับ
ทุกอย่างเป๊ะมากไม่มีอะไรผิดพลาดเลย พี่ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วล่ะต้องใช้คำว่าช่วงหน้าของการอุ้ยค่ะ แล้วซักซ้อมกันมานานไหมกว่าจะเป็นการแสดงที่เราเห็นในวันนี้
ก็ถือว่าซ้อมหนักซ้อมหนักอยู่นะครับผมทำมาเพราะมันมีแบบอินคือมันเป็นครั้งแรกอะเขาแบบอยากให้เล่นใหญ่ๆหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม โอ
ก็เลย้ไม่รู้ว่าต้องเล่นประมาณไหนหรืออะไรตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจ
อ่าฮะเขาบอกให้เล่นใหญ่
เล่นใหญ่ๆแต่ไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
ๆวันนี้เรา
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ไม่รู้ใหญ่ไหมเหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้ใหญ่ไหมเหมือนกัน
ใหญ่ไหมคะทุกคนวันนี้เล่นใหญ่ไหม อืมตอนนี้เราอะใหญ่มากข้างล่างอะใหญ่มากนะคะเคยแสดงอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
<laughs> ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
หูแล้วทำได้ขนาดนี้
ครั้งแรกโอ้ยตื่นเต้นมือสั่นอยู่เลยอะตอนแรก
<laughs> ทุกคนทั้งสองคนมือสั่นทำไงดีอ่ะ อ่ะจับมือกันจับมือกัน เออ ไม่เป็นไรพี่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่จะขึ้นมาเป็นถั่วงอกนะคะอ่ะเห็นบอกว่าในงานนี้เรามีจุดถ่ายรูปเช็คอินเยอะมาก ได้ไปเช็คอินมาบ้างหรือยัง
ใช่ ได้ได้ไปมาแล้วครับ
เออ
เป็นแบบ เขาเรียกว่าอ่า power of eight ครับพี่
อ่าใช่ก็จะมี
อ่า photo spot อ่าฮะเป็นโซนแบบถ่ายรูปใช่ฮะ
ใช่จะมีกระต่ายแปดตัว
ใช่
อืมนะคะ เป็นความเพิ่มความเป็นมงคลเฮงเฮงปังปังๆเลยเนี่ยปังมากดูสิทุกคนปังไหมปังแบบราศีออกเลยอะ
ใช่ฮะ
เออ จริงๆ ไม่ใช่แค่ผู้ตรวจการแล้วนะเขาต้องแบบฮ่องเต้แล้วนะขนาดเนี้ย เออ
อ่ะอ้าว อ้าว ครับผมก็
อ้าว
Happy อ่า Happy New Year Chinese ใช่ปะ
Happy Chinese New Year ลูก
Happy Chinese อ๋อ新年快乐นะ
เออ
ครับผมก็ไม่ใช่คนจีนครับ แต่我爱你นะ
ยอม
แล้วก็
ยอมพี่ยอม
แล้วก็พินจียูอีซินี่หัวใช้อังเปาตัวตัวไก อ่า
อ่ะพูดอ่างเปาตัวตกไกต้องแบมือด้วยนะเพราะว่าขออ่างเปาเยอะๆ
เปาตัวตัวไก
ขออ่างเปาเยอะๆ เออ ให้เขายื่นซองแดงมา
ครับ
ขออ่างเปาหน่อย
ขอ
อ้าว
ขอ
พี่ขอ
เนี่ย
อ่ะ
โอ้ยน่ารักไม่ไหวนะคะอ่ะน่ารักมากๆวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหทั้งสองคนสามารถทำกันแล้วเราได้ดีมากๆ แล้วก็ได้มาเติมเต็มความสวยให้กับทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับมินและปิงค่ะ ขอบคุณค่ะ